เมียหลวงซัดครูบีหน้าแหก เชือดนิ่มกรรมทำงานเร็วมาก ซ้ำเพจดังขยี้ขุดวีรกรรมครูบี จากกรณีหญิงท้อง แปด เดือนแฉพฤติกรรมของสามีทหารแอบไปกิ๊กกับข้าราชการครูรุ่นพี่ที่อายุห่างกันกว่า สิบ ปี โดยมักจะเรียกอีกฝ่ายว่าบี โดยพบว่าเมียน้อยรายนี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดา ทั้งรวยทั้งสายเปย์รวมทั้งมักจะแชทสยิวกับสามีเกี่ยวกับเรื่อง สิบแปด บวก ทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าฝ่ายชายมีเมียและมีลูกอยู่แล้ว โดยเมียหลวงโพสต์เรื่องราวเอาไว้ว่าประสบการณ์ลูกสองคนกับการจดทะเบียน สมรส สาม ปีอยู่กินกันมา ห้า ปี แพ้ทางให้คุณครูเมียน้อย ที่มันสองคนรักกันมา ห้า เดือน ในขณะที่ฉันอุ้มท้องลูก พร้อมกับเลี้ยงลูกน้อยๆวัยไม่ถึงสองขวบ กู้หนี้ยืมสินหมุนเพื่อได้ค่านมลูกในขณะที่ฉันนอนโรงพยาบาลด้วยอาการตกเลือด อาการแย่ทั้งแม่และลูกในท้อง ช่วงสองเดือนที่ผ่านมามันใช้วันลาดูแลภรรยาที่มันลาที่กองร้อยของฉันไป สมสู่กันเชิงกัน อย่างมีความสุข อีกคนเป็นข้าราชการครู อีกคนเป็นข้าราชการทหาร เขาสองคนช่างดูเหมาะสมกันจริงๆ ถึงขั้นพากลับอุดรบ้านสามีฉันไปเปิดตัว ทั้งที่ฉันนอนอยู่โรงพยาบาลตัวฉันก้มหน้าก้มตาเลี้ยงลูกน้อยกับประคองอาการสู้ไปกับลูกในท้อง จนตอนนี้เริ่มแข็งแรงขึ้นมาทั้งแม่และลูก ฉันกำลังตกเลือดอยู่ สามีและอีครู เซิงกันอย่างมีความสุข และแล้ววันนี้ สองทับหนึ่งทับหกเก้า มันก็ไปหากันอีกรอบ และตามด้วยภาพแชทแฉสามีและชู้อีกกว่า ห้าสิบหก ภาพ โดยในแชทบางช่วงบางตอนของการพูดคุยระหว่างครูบีหรือชู้กับสามีทหารของเธอมีการเรียกภรรยาว่ามัน เรียกชู้ว่าบี เลยเป็นที่มาของสรรพนามเรียกชู้ว่าครูบี นอกจากนี้ในแชทยังมีบทสนทนาจากฝ่ายชายว่าบี ครับ ถ้ามันจับได้ขึ้นมาบีจะเป็นยังไง ชู้ตอบกลับว่าบีจะสู้ต่อค่ะ ฝ่ายชายถามต่อว่าบีจะสู้กับมันยังไงครับ เขาห่วงบี ด้านชู้ตอบกลับมาว่าก็แก้ปัญหาไปค่ะ แล้วป๊าจะปล่อยมือบีไหมนอกจากนี้ยังมีแชทที่ฝ่ายชายทักว่าคิดถึงแก้มนิ่มๆ ชู้ตอบกลับว่าแก้มหรือก้นคะ และตามด้วยภาพที่ถ่ายคู่กัน ส่วนแชทไฮไลท์ต่อมาฝ่ายชายทักไปว่าบีอย่าเพิ่งปล่อยมีนะ เขายังไม่พร้อม ชู้ตอบกลับว่าคุมยังไงคะ ฝ่ายชายตอบกลับไปว่าเวลาที่เรามีอะไรกันบีอย่าเพิ่งมีลูกนะ ชู้ตอบกลับว่ารอเมื่อพร้อมก่อนก็ได้ค่ะยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีหรอกค่ะ ประจำเดือนมาปกติ ฝ่ายชายตอบกลับไปว่า ต่อไปใส่ถุงกันดีไหมบี ป๊ากลัวจริงๆนะ ชู้ตอบกลับว่าถ้าป๊าไม่ปล่อยก็ไม่มีหรอกค่ะ ฝ่ายชายบอกว่าปล่อยบางที่ป๊าดึงออกไม่ทัน ชู้ตอบกลับว่าบีก็ระวังช่วยอยู่ก็เห็นทันตลอดนะ จนกระทั่งเรื่องราวดังกล่าวมาถึงรายการโหนกระแส วันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่ผ่านมา นอกจากนี้เพจ Facebook ท่านเปา แฉวีรกรรมของบีครูสาวมือที่สาม ซึ่งนอกจากจะไปแอบคบกับสามีหญิงท้องแก่แล้ว พบว่าช่วงกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าตัวเคยถูกเพื่อนครูด้วยกันโพสต์ตามหาตัว เนื่องจากหนีหายไม่ยอมใช้หนี้ที่กู้เอาไว้ ซึ่งเพื่อนนั้นเดือดร้อนเนื่องจากเป็นคนที่ค้ำประกันให้กับบีด้วยความไว้ใจ เพจระบุว่าถึงบีเพื่อนรักจากเพื่อนครูติดต่อไม่ได้เลย อยู่สุขสบายดีไหม เห็นใจคนทางนี้หน่อยนะครูสาว หมามันขี้ยังกินขี้ตัวเอง ไม่ทิ้งให้เป็นภาระใคร อันนี้เป็นถึงครู มีความรับผิดชอบบ้าง ทางนี้ลูกสาม ภาระเยอะเหมือนกัน ใจเขาใจเรานึกถึงคนอื่นบ้าง อ่านแชทหน่อย ก่อนนี้คือเข้ามาหาที่บ้านบ่อย ตอนนี้แชทไลน์ไม่อ่าน โทรไม่รับ ไปหาที่บ้านก็ไม่เจอ นึกถึงตอนตัวเองลำบากก็มีเพื่อนคนนี้ที่คอยช่วยเหลือ อย่ามาทำร้ายให้เป็นเวรกรรมต่อกันเลย ยังไงก็ติดต่อกลับมาหน่อยนะ รออยู่ เจ้าของโพสต์กู้เงินสหกรณ์ครู เพื่อมาให้บีเพื่อนรักตอนที่ลำบาก ต่อมา หก มกราคม หกเก้า รายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ช่องสาม รายงานว่า จากการสอบถามไปยังโรงเรียนที่ครูคนนี้ทำงานอยู่พื้นที่ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ผอ.โรงเรียนเผยว่าครูคนนี้อายุ สามสิบเก้า ปี มาสอนที่โรงเรียนได้ สอง ปี โดยสอนวิชาภาษาอังกฤษและคอมพิวเตอร์ ที่ผ่านมาก็มาทำงานตามปกติ จนกระทั่งเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ครูคนนี้หยุดบ่อยโดยแจ้งว่าลาป่วย ครั้งล่าสุดลาต่อเนื่องนานถึง สิบสี่ วัน โดยไม่มีใบลาแจ้งว่าป่วยและแพทย์นัด จนกระทั่งมาเกิดเรื่องราวเป็นข่าว ซึ่งทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากำชับว่าให้แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน ที่ผ่านมาผอ.ไม่เคยรู้เรื่องเหล่านี้ หลังทราบข่าวจึงเรียกประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อหารือและตั้งกรรมการสอบเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ด้านนายพนมจันนีประธานกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานของโรงเรียนดังกล่าวเผยว่า เมื่อวานผอ.โรงเรียนได้มาหาที่บ้านเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเบื้องต้นให้ฟัง แล้วเรียกประชุมวันนี้โดยจะมีการหารือร่วมกันกับครูในโรงเรียนด้วย เรื่องนี้มีความผิดทางวินัยร้ายแรง หลังตั้งกรรมการสอบก็ต้องเรียกเจ้าตัวมาสอบสวนด้วย ซึ่งบทลงโทษจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับมติของกรรมการ แต่ความเห็นส่วนตัวน่าจะต้องให้ย้ายออกจากพื้นที่ไป ที่ผ่านมาตนพอได้ยินเรื่องนี้มาบ้าง แต่ยังไม่มีใครมาร้องเรียนจึงไม่มีการสอบสวน ต่อมาผู้สื่อข่าวไปที่บ้านของครูคนดังกล่าว พบว่าบ้านปิดเงียบเรียกแล้วไม่มีคนตอบรับขณะที่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเผยว่าครูคนนี้ปลูกบ้านติดกับพ่อแม่เป็นสามหลังติดกัน เขาจะไม่ค่อยพูดคุยสุงสิงกับใคร แต่ถ้ามีงานในชุมชนก็จะมีออกมาร่วมงานเป็นบางครั้ง แต่เดิมครูคนนี้อยู่บ้านกับน้องสาว ต่อมาน้องสาวเสียชีวิต ก็ปิดบ้านแล้วปล่อยเช่า ประกอบกับต้องย้ายไปเป็นครูอีกหมู่บ้านหนึ่งเลยไม่ค่อยได้กลับบ้าน ตนก็ไม่ทราบว่าครูมีสามีแล้วหรือไม่ เพราะไม่เคยเห็นมีคนจัดงานแต่งมาก่อน ด้านคุณตาลเมียหลวงตั้งครรภ์แปดเดือนประกาศเดินหน้าดำเนินคดีตามกฎหมาย โดยได้ปรึกษากับทนายพัฒน์เพื่อเตรียมฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายจากครูบี หลังรวบรวมหลักฐานสำคัญไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งนอกจากคดีแพ่งแล้วเธอยังคาดหวังผลการสอบสวนทางวินัยจากต้นสังกัดของทั้งครูสาวและสามีทหาร ให้ได้รับโทษตามระเบียบข้าราชการเพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเองและอนาคตลูกทั้งสองคน พร้อมทั้งยังขึ้นไลฟ์กับทนายพัฒน์ด้วย พูดถึงวลีเด็ดจากรายการโหนกระแสก่อนจะเป็นครูเป็นคนให้ได้ก่อน
ก่อนจะเป็นครูเป็นคนให้ได้ก่อน ทัดใจมากเลยอ่ะคำนี้ อือหือ
ก็เขา ไม่มีความเป็นครูแล้วไม่มีความเป็นคนแล้วจะไปเป็นครูได้ยังไงคะ
เออเนาะมันเป็นแค่คำถามนะไม่ได้ว่าใคร มันเป็นคำพูดที่พูดสั้นๆน่ะ แต่ว่ามันเหมือนแบบมันทัดใจมันทัดอาชีพคือครูดีๆอ่ะมี เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมแต่มันมีเพียงไม่ดีอาจจะไม่ได้ว่าท่านด้วยนะอาจจะมีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อาจจะ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นคำพูดที่เป็นวลีที่แบบ มันทัดใจหลายๆคนนะ คนที่เขาบอกเขาบอกเราก็ไม่รู้ว่าจริยธรรมของครูเก้าข้อมันมีเก้าข้อของเขาด้วยนะ ก่อนจะเป็นครูต้องท่องไอ้เก้าข้อนี้ก่อน มันมีด้วยว่าเอ้ยครูแต่ละคนบอกว่าก่อนจะเป็นครูเนี่ยอย่าลืมเพราะเราท่องไอ้เก้าข้อมาไอ้ผมก็ไม่รู้เพราะมารยาททนายความมีกี่ข้อจำไม่ได้แล้วตอนนี้ก็มั่วๆไปเพราะไม่ค่อยมีมารยาทนะ นะฮะของครูมีทั้งหมดเก้าข้อของตำรวจทหารก็น่าจะมีเก้าข้อเหมือนกันเออมันทำให้หลายๆคนอ่ะเขากลับมาย้อนว่าเอ้ย ก่อนจะเป็นครูนี่เก้าข้อนี่สำคัญมาก เนาะ เออเราก็เป็นคนที่พูดแล้วมันมันทัดมากอ่ะทัดใจมาก ทัดใจหลายๆคน เออก็ฝากเป็นกำลังใจน้องด้วยนะ เอฟ ซี ที่ดูอยู่ปกตินอนกี่โมงกี่ยามอะฮะ
หนูใช่ไหมคะ โอ้ตั้งแต่มีเรื่องมาหนูก็เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสอง ทุกวัน
ตั้งแต่มีเรื่องมาก็ตีหนึ่งตีสองทำอะไรตีหนึ่งตีสอง
เมื่อวาน
ซอง
เมื่อวานก็นอนไทยฟีดดูพี่ๆให้กำลังใจอย่างเงี้ยค่ะดูเขาเพจนั้นเพจนี้เขาลง ให้กำลังใจอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ก็ไทยไปมันก็ไม่รู้
อ๋อ อ๋อดูเลยว่าใครให้กำลังใจใครด่าพี่ไม่ค่อยดูนะว่าใครให้กำลังใจพี่ดูว่าใครด่ากูไม่ว่าใครด่ากูไม่ว่าอันพี่มันคนละ feel
หนูไม่เห็นใครด่าหนูเลยสักคน
อ๋อเหรอ
หนูไม่เห็นใครด่าเลยสักคนค่ะ แต่มีคนด่าคนที่แบบว่าเมียเมียหลวงอ้วนขนาดนี้ไม่ทิ้งไปก็แปลกแล้ว
อืม
แล้วก็มีแล้วก็มีคนไปตอบว่าคนท้องคนท้องเอลเอสหรอ
อ๋อเหรอชอบ ชอบที่มีคนไป ไปตอบแทน
ใช่ค่ะหนู หนูไปอ่านเฉยๆค่ะ
อ๋อไปอ่านเออแสดงว่าก็เราก็อ่าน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 
มีคนไปปกป้องเราว่าอย่างน้อยๆคือคนท้องมันใครจะเขาจะไปเอลเอส
เนาะ
คนท้องก็มีแต่ไซส์
เออคน
เอ็กซ์ แอล ทั้งนั้นจะไปไซส์ S มันก็นั่นก็ไม่ใช่คนท้องแล้วค่ะ
เอาแล้วคนที่มันไซส์ เอ็กซ์ แอล แต่มันไม่ท้องมันหมายความว่ายังไง
โอ้ยพี่เขา กินอร่อยค่ะ
อ๋อ เอฟ ซี พี่นะพี่ว่าแต่ เอฟ ซี พี่อะกินอร่อยโอเคเขาไม่ได้ว่าพวกพี่อ้วนนะเขาว่าพวกพี่กินอร่อย โอเค
หนูก็หนูก็เป็นผู้หญิงอวบกินอร่อยเหมือนกันค่ะ
นะโอเคอันนี้ถามให้ นะ
ตอนไม่ท้องหนูก็กินอร่อยเหมือนกันค่ะ
หนูก็กินอร่อยเหมือนกัน
ล่าสุดทางทนายพัฒน์ออกมาโพสต์ภาพคุณตาลเมียหลวงตั้งครรภ์แปดเดือน มาพร้อมแคปชั่นว่ามาร้องเรียนวินัยราชการให้ตรวจสอบกรณีครูสาวที่เรียกกันชื่อบี มีความสัมพันธ์กับสามีโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้อื่น และตามด้วยอีกโพสต์ว่ามีคำสั่งให้ฟ้องโหบีจากเมียหลวง สองพันยี่สิบหก ซ้ำเข้าไปโดยไม่ต้องรอคำสั่งทางวินัยราชการนอกจากนี้ยังโพสต์ว่าอยากถามว่าครูทั้งประเทศเห็นว่าเรื่องครูบีผิดหรือไม่ ควรได้รับโทษอย่างไร และถ้าครูที่โรงเรียนเห็นว่าเรื่องการแย่งผัวคนอื่นเป็นเรื่องปกติ แล้วเข้าข้างกันผมก็มองว่าควรตั้งกรรมการสอบและสั่งออกให้หมด เด็กรุ่นใหม่รอเป็นครูเยอะแยะ ทางด้านคุณตาลก็โพสต์ว่าหนูได้อ่านคอมเมนต์ของพี่ๆทุกคนนะคะ ที่แชทมาหนูก็ได้อ่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้หนูนะคะหนูขอบคุณทุกคนมากๆ จากนี้ไปหนูจะสู้แบบทะเบียนสมรสทำงาน หนูกินยาไปง่วงๆตอบเม้นไม่ทัน แฮชแท็ก ทีมเมียหลวงสู้ต่อไปค่ะ และตามด้วยอีกโพสต์ว่า รอคลอดก่อน เดี๋ยวบีตัวจริงจะกลับมา คืนนี้ไลฟ์สดงานแรกกับพี่เฟิร์น ขอบคุณที่เอ็นดูหนูค่ะ ช่วงนี้แม่ขอปักตะกร้าหาค่าคลอดค่านมไปก่อน จากนั้นโพสต์ต่ออีกว่า กลัวบีหายกระทรวงศึกษาธิการพรุ่งนี้ ศูนย์แปดทับศูนย์หนึ่งสองห้าหกเก้า กี่โมงดีคะ กลัวสอบสวนวินัยลงโทษช้าเพราะถึงเวลาที่แม่จะทวงทุกอย่างก่อนคลอด อยากให้จบเพื่อเป็นของขวัญให้ลูกในท้อง เมื่อตอนลืมตามาดูโลกจะได้ไร้ซึ่งมลทินและมารใดๆจบคือจบ และเป็นการแชร์โพสต์เก่าเมื่อ สี่ ตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ที่เขียนว่าบาปกรรมที่ทำกับคนท้องมันมีอยู่จริงๆนะ รอรับผลของการกระทำได้เลย มาพร้อมแคปชั่นปัจจุบันว่าทำงานไวเกินนะคะ เป็นไงล่ะ พากันนอนหลับไหม กล้าเจอผู้คนเจอสังคมไหม แต่ตอนนั้นแม่นอนหลับนะคะ หลับแบบไม่รู้จะได้ตื่นไหม เพราะภาวะแท้งคุกคาม จ้องจะเอาชีวิตตลอด และตามด้วยอีกโพสต์ว่า ความเจ็บปวดที่งดงาม สิ่งที่บ่งบอกว่าฉันคือผู้หญิงโดยสมบูรณ์แบบในโลกของเด็กชายทั้งสองคน จากวันนี้ฉันจะสู้เพื่อดวงใจทั้งสอง พาคิน แอนชาวิน ไม่จบคุณตาลซัดต่อรัวๆว่าบุญของหนูกับลูกจริงๆ ที่มีคนคอยช่วยเหลือ และหยิบยื่นงานให้หนูจะเลี้ยงลูกสองคนให้เขาเติบโตมาเป็นคนดี รู้จักช่วยเหลือแบ่งปัน รู้จักตอบแทนสังคม และที่สำคัญไม่ทำร้ายผู้หญิงทั้งร่างกายและจิตใจ สองทุ่มนี้งานไลฟ์แรกของหนู ฝากทุกๆคนมาเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ หนูจะทำให้เต็มที่ เท่าที่หนูจะไหวและทำได้ เพื่อลูก แฮชแท็ก เมียหลวง สองพันยี่สิบหก และอีกโพสต์ต่อเนื่องว่า หนูขอเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ต่อไปนี้ให้เรียกหนูว่า น้ำตาลเมียหลวง สองพันยี่สิบหก หนูจะยิ้มกับชีวิตใหม่ด้วยศักดิ์ศรีของหนูเอง และตามด้วยกระทรวงศึกษาธิการค่ะ เมียหลวง สองพันยี่สิบหก มาแล้วค่ะ ทางนั้นถึงไหนแล้วคะ แบกท้อง แปด เดือนมาทวงคืนศักดิ์ศรีตัวเอง ต่อมา แปด มกราคม หกเก้า นายพิเชษฐ์ โพภักดี เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เลขาธิการกพฐ มอบหมายให้นายพิเชษฐ์วันทอง รองเลขาธิการกพฐ เป็นผู้แทนรับเรื่องร้องเรียนกรณีข้าราชการครูรายหนึ่งถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดวินัยร้ายแรง ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเกียรติศักดิ์และชื่อเสียงของวิชาชีพครู และเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสื่อสังคมออนไลน์ในขณะนี้ ณ บริเวณหน้าอาคารราชวัลลภกระทรวงศึกษาธิการ นายพิเชษฐ์วันทองระบุว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าว สพฐ.ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนอย่างร้ายแรงกรณีดังกล่าวแล้ว และจะดำเนินการสอบสวนพิจารณาให้แล้วเสร็จโดยเร็ว หากพบว่าข้าราชการครูรายดังกล่าวกระทำผิดวินัยในเรื่องอื่นนอกจากนี้ หรือมีข้าราชการครูคนใดมีส่วนร่วมกระทำการในเรื่องดังกล่าวด้วย ให้คณะกรรมการรายงานมายังสพฐ.โดยเร็วเพื่อดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป หากผู้ถูกกล่าวหาประสงค์จะร้องทุกข์คำสั่งที่ออกมา ให้ร้องทุกข์ต่ออกคสเขตพื้นที่ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันที่ได้รับแจ้งได้ ทั้งนี้เลขาธิการกพฐ.ได้กำชับให้ดำเนินการด้วยความยุติธรรมกับทุกฝ่าย อย่างโปร่งใสและรอบคอบ พร้อมทั้งเน้นย้ำ กำชับไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาในสังกัดทุกแห่ง ให้กำกับติดตามความประพฤติของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ให้ปฏิบัติหน้าที่โดยยึดถือ หลักคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพครูเป็นสำคัญ เพราะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียน และเยาวชน เพื่อสังคมที่มีคุณภาพต่อไป รองเลขาธิการกพฐ.กล่าว ส่วนความคืบหน้าฝ่ายชาย กองทัพสั่งปลดเรียบร้อย เส้นดราม่าคบชู้ครูบี